ครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ Honda นะครับ เป็นเครื่องที่ซ่อมง่ายที่สุดแล้วก็ มีปัญหา ที่คนแก้ไม่ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำมาแล้วนะครับบดวาล์วล้างคาบูแต่ยังติดยากนะครับ นะฮะ ตัวนี้ทางเราแกะออกมาหรือดูใหม่นะครับ เราจะใช้ feeler gauge นะครับ เดี๋ยว นะครับเบอร์ไม่จับนะครับ เบอร์ 0.002 นะครับ ความบางขนาดนี้นะครับ ทางเราจะใช้ค่าประมาณนี้นะครับ ท่านเครื่องของท่านใดนะครับ ที่สตาร์ทแล้วดีดมือนะครับ ฟันธงไว้เลยนะครับ คือวาล์วห่างนะครับ เครื่องลูกสูบตั้งพวกนี้นะครับ มันไม่สามารถจะตั้งวาล์วเหมือนลูกสูบเอียงได้นะครับ มันจำเป็นต้องถอด วาล์วออกมาแล้วใช้ตู้เชื่อมออกนะครับ ออกตีนวาล์วให้มันได้ ขนาดนะครับ พอดีแล้วเอา feeler นะครับ สอดเข้าไปนะครับ ให้มันฝืดพอดีนะครับ แต่ตัวนี้มันห่างทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวทางเราจะแก้นะครับ ตัวนี้จะดีดมือนะครับ เราจะแก้ทั้งสองตัวให้ได้ <coughs> ความห่างของ feeler 0.002 นะครับ แล้วก็จะทำการไล่วาล์วใหม่นะครับ ติดยากนะครับตัวนี้ นะฮะ งานแก้ครับ อย่างที่บอกนะครับ วาล์วตัวนี้มันจะตั้งไม่ได้เหมือนลูกสูบเอียงนะครับ เราจะ ออกแต้มตีนวาล์วนะครับ แล้ววัดระยะนะครับ ด้วย 0.02 นะครับ feeler ตัวนี้นะครับ สอดเข้าไปที่ตีนมันนะครับ ตัวนี้เราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะแล้วก็จะถ้ามัน เดี๋ยวกล้องไม่จับ ถ้ามันหนาเกินไปนะครับ เราก็ใช้หินเจียให้ได้ระยะมันอ่ะ เจียแบบนี้นะครับ ที่สำคัญต้องมี feeler นะครับ ไว้สอด นะครับ วัด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ชัดๆ ให้มันได้พอดีนะครับ อย่าให้มันห่างเกินไป ถ้ามันห่างเกินไปมันจะดีดมือนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะตามมาตรฐานนะครับ ลองสตาร์ทดู ตัวนี้ตั้งวาล์วบดวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทแบบไม่ดีดมือนะครับ เดินเบาได้ดีนะครับ เสียงเงียบนะครับ ถ้าวาล์วห่างนะครับ เสียงมันจะดังนะครับ ก็เหมือนเครื่องทุกรุ่นนะครับ ถ้าวาล์วห่างนะครับ มันจะแข็งดีดมือนะครับ แต่ตัวนี้เป็นลูกสูบตั้งนะครับ มันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับ การจะเป็นช่างนะครับ ต้องละเอียดรอบคอบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ